โอ้ยแล้วบางสีสุดกวนหมากผีพวน
อ่า
มันอกมันใจใส่สุดแดงกวนบักอีกาคาบบักพริก
ขอโทษเถอะค่ะพ่อใหญ่สิพาหลานไปเป่าแค้นทางใด
พ่อใหญ่พอมึงตี
เจ๊เอิญนั่งใดบ่เอิญพ่อใหญ่
ก้อนเจริญพ่อใหญ่ก็ให้เกียรติชุดของฉันด้วยการแต่งตัวฉันด้วยฉันนี่แม่ใหญ่ค่ะ
แม่ใหญ่ตี
อืม
โอ้ยแหวนผู้ชายใส่สุดตีสันดอกสิพาหลานไปใส่ค่ะ
สิพาเอ้ยได้ยินข่าวว่าเพิ่นตั้งหมอลำบาลังการโชว์เพิ่นเปิดรับสมัคร
เออแม่นล่ะค่ะ
ก็เลยพาหลานมาลัดตั้งแต่เว้นๆผุนจะดีเออมาไหว้หลวงปู่ใหญ่แล้วก็มาถ่าอยู่นี่
ตี เดี๋ยวฉันจะไปเอิ้นหัวหน้าวงมาให้นะคะ
จ้าจ้าจ้า
หัวหน้าวง หัวหน้าวง หัวหน้าวง
ไม่ยัง
สนใจแน่พูดแม่เขามาออดิชั่นมาสมัครแหม่อยู่วงน้ำเจ้าแหม่จะได้จะสิมากินข้าวโพดขัวอยู่วันนี้
เฮ้ยเนาะ ขวดจะมือไหนผู้หยาบที่ใจ
โอ้ยทั้งกินทั้งตีเลยเนาะ
เดี๋ยว อีหัวแดง ผู้ใดนี่
ฮะ หัวหน้าวงค่ะ
หัวหน้าวงไหน
วงอลังการโชว์ค่ะ
ปลาลาไป
ไปหนีไปย้ายไป
ว้าว
ไป
กูจะพาไปสมัครยุทธกศิลานคร
งามมาถึงไปใส่ มาจะเบิ่งแค่เขาภายนอกเบิ่งภายในเนี่ยแม่
เฮ้ย
เขาใจดีจังหยังนี่
ไปเอิ้นเฮ็ดหยังไป
ใจดี
เออหัวหน้าคอยนั่น
ไปเอิ้นมันขึ้นมาหยังกูล่ะกูเอื้อนแหละมันจะย่างฮอดใส่
ให้กูเบิ่งภายในพร้อม
ค่ะ
โอ้ยแต่กูเบิ่งภายนอกกูก็สิหัก แล้วบางแหน่เสียกัดกระดุมบ่ได้เอาเข็มกัดมากัดเอานี่เม
อ้าว
หัวหน้าวงจะได้สบายบ่มีสีมีวันกระดอกกระเดียเท
เอา
การที่สิเป็นผู้บริหารการที่เป็นหัวหน้าคนนี่มันต้องมีสง่าราศีมีสีมีวันก็นี่ลูกน้องพวกเขาสิมาอยู่น้ำเขาจะได้มั่นอกมั่นใจว่าชีวิตเขาสิไปได้สวยหรือบ่สวย
เอา
อันนี้แม่ระบางแน่แม่มันคือฮิปโปหลูลูกเท กูมาเสยดายแห้งแม่มันเบ่งมันออกมาแต่ในท้องแต่บาดนี้
เอา
ใจใดจะสิกล้ามาเป็นผู้บริหารคนกูว่ามันบอดหนูผู้ให้หรือมึงยังผู้ให้ก็บอดหนูอีกตอนนี้ แล้วเบื้องหน้ามันคือกะทิหัดขอกำแต่พี่น้อง แต่ตั้งบักหอยเชอรี่อยู่ในไงกับเป็นตะเบิ้งก็บักอันนี้เด้อเดี๋ยวนี้เม มึงเกิดมาผู้ให้ปานนี้มึงมั่นใจในตัวเองถึงขนาดนี้เลยติบอกผีกินซีนมึง
เฮ้ย
ไม่ยังค่ะหัวหน้า
อุ้มกูดู
เอาอุ้มเจ้าเทียนอย่างมัน
เตะปากมันนะ ใส่แม่งแต่เดียวออกทั้งเขียวปลอมเขียวแท้โลนะ
ยะจะฟ้าว่าให้เล่าต่อค่ะเขียนไว้สิจะผ่าชิริวห่อท้องนะคะ
ปาดผ่าจีริวห่อทอง
ค่ะ
อุ้ย <laughs> พี่
อืม
พี่เป็นท้องเตะค่ะ
อืมเป็นพาคิริ้ว มาหยังหล่อนมาหยัง
เกือบกระใจเกือบขีบพี่น้องปากลา อดสมอดสาเอาสักวันสวัสดีเพิ่นเนี่ยเพิ่นเป็นหัวหน้า
สวัสดีครับพ่อตู้
ว่าถือค่าแต่นอกมาเลยเนาะ
ไม่ได้จะมาบ่ถือค่าเดี๋ยวนี้
ว่าค่านี่หยาบก็เขาโพดหัวรถมา
โอ้ยเด็กหน่อยมันบ่ฮู้จักเรื่องเดียงสา
โอ้บ่ฮู้จักก็จะบ่ฮู้จักโพดมันก็บ่เบิ่งกูทีกูว่าทัดเฒ่าปานนั้นแหม เอิ้นพ่อกูว่าปากมันเอาตู้ใส่พ่อมันนั่งโซ่ได้ล่ะ
สิ
ลา
สิให้เขาเอิ้นจังได๋จะสิถือใจบัดนี้เอามามึงดู
พี่
เอิ้นไม่เพิ่นสิบ่รับสวัสดีครับคุณพี่หัวหน้าบางสิว่าหวานๆไปเว้าใกล้ๆไป
พี่
สวัสดีครับ คุณพี่หัว อา
พูดเพราะ
เออนั่น
มาหยัง
ว่าสิพาหลานมาสมัครอยู่น้ำวงหมอลำอลังการโชว์ในสันดอกค่ะ
เต็มเต็มแล้ว
เอาก็จะเตรียมไว้แต่ก็ว่าจะออดิชั่นวันที่เกียรติคุณ
เต็มจังได๋อยู่นี่
เต็มเต็ม เต็มทั้งเต็มทั้งน้ำบ่ไหลเดี๋ยวนี้
แม่นอีหยังทั้งเต็มทั้งน้ำบ่ไหล
ส้วม
สวมใส่
ส้วมวัดนี่
ป้าสวมหลวงพ่อแชมป์เราสั่งมาหลายห้องกระดอเป็นร้อยๆคนน่ะ
หลายห้องไปยังบ่เปิดน้ำมาดิ
เอาว่าไหลอีหลีติพี่น้อง แมนพอนะ
กูขี่แต่เปิดสามเที่ยวหรอ
เอาจังซีรับลูกรับหลานไปแน่ว่าจะมาสมัครเป็นพระเอกจันดอก
เนี่ย พระเอกเต็ม
โตโกใช่
โตโกงเต็ม
นักร้องประจำวง
นักร้องก็เต็ม
แดนเซอร์ใช่
แดนเซอร์เต็มมีว่างอยู่แผนกเดียว
แผนกไหนบ้าง
ซ่อมรถบัส เป็นมั้
ก็จะซ่อมรถบัสจะเรียนมาตายยังไก่แต่ฮะนี่
ซ่อม อ้าว
ก็จะได้ซ่อมรถบัสตัวเนี้ย
ก็มันห่างเนาะ ขั้นไม่หมดเลยล่ะ
รถบัสไม่ก็สิห้าง
ไม่เฮ้าแต่ว่าเก่าเขา
เก่ามาแตาใสค่ะหัวหน้า
เก่าจากขั้นนี้ไปเรื่องขั้นนั้น
ถ้าตะกูเปิดกูเบี้ยรถห้างอยู่นี่กับแพงนั้นยังสิง่ายไปไปคณะไม่นั่นอีกยุติ
ไว้โลเนาะ มีความสามารถหรือเปล่า
บักหลามีความสามารถอย่างแน่เบาสู่เราฟังดู
ผมนี่ที่ครับ มีความสามารถ หันซ้ายก็ได้ หันขวาก็ได้
อ่า
ยืนขาเดียวยังหวาดเสียวก็ได้
ว่าเสียวก็ข้าหัวหน้า หลานฉันนั้นสามารถ
โอ้ ทำนี่เขามาอ้างกู
เอาความสามารถเขาบ่ดีเลยบ่
วู้ ตลาดกูเงียวใส่แพมเพิดได้ตัวกูบ่มาอ้างไป
เอาจังสีซะ
เนี่ย
แม่นแผนกอื่นบ่ว่างกะสร้างแต่ว่าน้องมีความสามารถหลากหลายทีนี้
ทำไมอ่ะ
ว้ายเป่าแค้นนี่สุดยอดเลยเด้ค่ะ
เออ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 
ตระกูลตัวข่อยนี่เป็นตระกูลหมอลำเป็นมาตั้งแต่อีปู่อีปู่อีหยาอีหยาไม่ใช่ตัวข่อยก็เป็นหมอลำย้ายข่อยก็เป็นหมอลำได้เจ้าเคยได้ยินสื่อเพิ่นบ่
ผู้ใด
ว้ายไม่ใช่ข่อยก็ไม่ใช่ทุ่มมีหีนุ่นน่ะดิ
อ่า
แม่ข่อยก็หมอลำปทุมมาหีโน่ใหญ่
เจ้า
ข่อยนี่ก็หมอลำไฟท้องหีทอเขียงค่ะ
กันเป็นหมอลำเหมือนตระกูลปานนั้นคือว่าตั้งวงเอกมาสมัครสแตกมัน
เนาะ
เอายุคนี้เศรษฐกิจมันบดีกันได้ยินว่าบอดหนูบอดหนกบอดแพ้นี่เพิ่นมีทุนมีห้อนหลายก็อยากมาฝากซื้อฝากเสียงน้ำไปสันลา
เป่าแค้นเป็น
จ้า
เป่ากันดู
เอาล่ะเป่า
ได้ปะ
เออเออพอดีแล้วเนาะ
ได้ไหมหมอหมอลำหมอลำลำใส่
บักลาเป่าแค้นให้หัวหน้าเพิ่นฟังเด้อเพิ่นใจดีอยู่ดอกเห็นว่าเพิ่นผู้ให้จังซี่เพิ่นก็ใจดีอยู่เป่าให้เพิ่นฟังโลดบักลาเคยไปเป่าประกวดอยู่งานไหมขอนแก่นชนะเลิศกับเป่าให้เพิ่นฟังโลดมีไงนี่มั่นใจว่าบักลานี่มีความสามารถหลากหลายเพราะว่าบักลาไปเป่ามาหลายเที่ยหลายที่แล้วเป่าให้เพิ่นฟังมีความสามารถเขาก็ต้องอวดอ้างให้เพิ่นได้เห็นคันบ่เป่าให้เพิ่นเห็นเพิ่นบ่รับเฮา
เอาเป้าล่ะ เป้าลูก เป้าเลยลูก
โอ้
เด้เสียไหม
ย บ่ต้องเป่ากูมาฟังแล้ว มึงเบาเลยเบาผู้เดียวอยู่นี่เลยกูมาฟังบ่ฟังแค้นกูจะฟังมึงเบา
โอ้ยฟังแค้นนั่นล่ะ
เป่า
เออมาลามายับเข้ามา
เดี๋ยวหมอลำลำใส่
ค่ะค่ะ
หมอลำจงอ่าง
เอาหมอลำเถอะนั่น
ฉันสิล่ำก่อนนกสู่ฟังเนาะ ฟังเด้อฟังเด้อเจ้านกเจ้านกยังยังนำทางละนกยังนกเจ้าเบิ่งคู่หมู่เขามาว่านกเจ้านก
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย เท่าสิตายบ่ฮู้จักกำนันแพ้
ค่ะ
ตายรถ
จังสันกะบาเนาะ
เอาเป้าขับไม่ล่ะ ยังอีกห้องบัตรที่นี่เนาะ เอามันคือเป็นจังสันมันหอยเสียใส่ <laughs> เอาจวด
แม่นว่านอนนะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินขวมปลายไผ่ผู้ใดของใหญ่ขอเสียงเนี่ยค่ะ
แม่นว่านอนายฟังเด้อเจ้านกเจ้า
สอยสอย พี่น้องฟังสอย สาวซ้ำน้อยบ่ฮู้จักไฟท้องย่องใหญ่
อ่า
แม่นแล้วสุเกิดมาท่านไหม
จะฝ่ามาสอยได้ปะค่ะให้ฉันน้ำตกวัดก่อนจะคอยมาสอยบัดนี้
สอยอย่างไร
โอ้ยมันจะไม่ได้เดินก่อนแล้วเนาะ
บอกกันนะ ขนาดมองสอยบอกกันนะ
ค่ะค่ะค่ะ ฟังเลยเจ้านกเจ้านกยางยังนำทางไปนกยางนกเจ้าคู่หมูเข้าเมานกเจ้านกยางฟังนำทางนกยางนกเจ้าเบิดคู่หมูเข้าเมาว่านกเจ้านกยางยางนำทางไปนกยางนกเจ้าคู่หมูเข้าเมานกเจ้านกยาง
หมอลำ
ไม่หยังค่ะ
เอานกอื่นใส่แน่ เอ็งที่เบิร์ดนกขุนช่องมันใส่ไม่ได้สิ
แต่ว่าได้ราคาก่อนมันมาจากสี่นี่แต่นกเจ้ากับนกย่างค่ะ
กูก็ไม่เอาก่อนไหม
เอาก่อนไหม
เดินดงชมป่า
โอเคค่ะ เอาฮันนี่เดินดงชมป่าเขาในป่าเดินป่าชมดงเขา ในดงเดินดงชมป่าเขาในป่าในป่าชมดงเขาในดงในดงชมป่าเขาในป่าในป่าชมดง ไม่ไงอีก
ทั้งมาเหยียบน้ำนะอีปอบเอ้ย
เอาฉันผิดมองไหนกัน
มึงก็เดินดงเดินป่าเกินไป ว่าที่มึงรับอยู่นี่คันไม่ย่างเกือบขาดได้แปดคู่แล้ว
มันจะโพดพ่ออีหลี
เจ้าบอกมาจังไหน
เดินดงชมป่า
ฉันจะวางไหน
เดินดงชมป่า
นั่น
เออหนีว่าเป็นสสิแตกกูรับเอง
ปาดหัวหน้าล้ำได้ยุติค่ะ
ไม่ได้เนาะ
อุ้ยมาความสามารถหลายเถอะ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงรักแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้ตัว เธอน่ารักถูกใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวค่ะ